รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมอบเสธหิมาลัยลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าคดีปั๊มเติมน้ำให้กับลูกค้ากำชับหาต้นตอที่มาของน้ำให้ได้ด้านพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกแล้วแต่เจ้าของยังไม่มาเข้าพบจากกรณีสถานีบริการน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลสมเด็จเจริญอำเภอหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีเติมน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซล B7 ผสมน้ำให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเป็นเงินจำนวน 1,000 บาทแต่ปรากฏว่าน้ำมันเชื้อเพลิงมีน้ำเจือปนอยู่เป็นจำนวนมากส่งผลทำให้เครื่องรถยนต์กระบะยี่ห้อ Ford น็อคได้รับความเสียหายต่อมาผู้เสียหายได้นำคลิปวิดีโอขณะที่พนักงานบีบน้ำมันออกจากหัวจ่ายใส่ลงไปในภาชนะที่เป็นน้ำนำไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวจนกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศล่าสุดเมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 นายพีรพันธ์ สาลีรัตนวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมอบหมายให้ดร.หิมาลัยผิวพันธ์หรือเศรษฐีที่ปรึกษาพร้อมด้วยนางสมนึกสิทธิการณาพลังงานจังหวัดกาญจนบุรีนายธนานนท์ศรีสำราญวิศวกรปฏิบัติการสำนักงานพลังงานจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางมาติดตามความคืบหน้าของคดีที่สถานีตำรวจภูธรหนองปรือจังหวัดกาญจนบุรีเมื่อมาถึงพันตำรวจเอกสรวิทย์บัวกลิ่นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองปรือจึงเชิญคณะเข้าประชุมหารือที่ห้องประชุมสปก.สถานีตำรวจภูธรหนองปรือโดยมีพันตำรวจโทเกรียงไกรนาคแก้วรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองปรือร้อยตำรวจโททัศเทพเพชรศรีรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรหนองปรือร้อยเวรเจ้าของคดีเข้าร่วมโดยในที่ประชุมดร.หิมาลัยได้สอบถามถึงความคืบหน้าของคดีโดยทางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองปรือได้แจ้งว่าขณะนี้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำผู้เสียหายเอาไว้เรียบร้อยแล้วอีกทั้งได้ส่งหมายเรียกครั้งที่1ไปถึงเจ้าของปั๊มน้ำมันให้มาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาพร้อมให้นำเอกสารต่างๆมามอบให้โดยหมายเรียกได้ส่งไปที่ปั๊มน้ำมัน1หมายและส่งไปตามภูมิลำเนาที่อยู่ตามบัตรประชาชน1หมายและกำหนดให้เจ้าของปั๊มมาพบพนักงานสอบสวนไม่เกินวันที่23พฤษภาคมที่จะถึงนี้หากเจ้าของปั๊มไม่มาก็จะออกหมายเรียกเป็นครั้งที่2โดยหากครบกำหนดยังไม่มาพบพนักงานสอบสวนอีกก็จะออกหมายจับทันทีและนอกจากนี้ในที่ประชุมยังมีข้อสงสัยว่าน้ำที่เข้าไปปนเปื้อนกับน้ำมันจำนวน100ลิตรนั้นน้ำเข้าไปได้อย่างไรซึ่งดร.หิมาลัยได้กำชับให้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองปรือรวมทั้งพนักงานสอบสวนเร่งรัดหาข้อเท็จจริงมาให้ได้โดยเร็วซึ่งการประชุมหารือใช้เวลาประมาณ40นาทีก็แล้วเสร็จทั้งนี้ดร.หิมาลัยผิวพันธ์หรือเศรษฐีกล่าวภายหลังว่าการเดินทางมาในวันนี้ก็เพื่อต้องการติดตามผลการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนื่องจากท่านพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาครองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานมีข้อสงสัยอยู่หลายประเด็นและท่านต้องการทราบข้อเท็จจริงที่เติมรถยนต์ให้กับลูกค้านั้นมีน้ำเข้ามาปนในขั้นตอนไหน ซึ่งเรื่องนี้ท่านเองไม่ต้องการให้เป็นข่าวด้วยซ้ำไปแต่ท่านต้องการให้หาคำตอบให้ได้เพราะท่านให้ความสำคัญมากเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการทุกรายให้ความสำคัญกับเรื่องนี้พลังงานจังหวัดทุกจังหวัดก็ให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้ด้วยเช่นกันซึ่งเราจะต้องมาหาสาเหตุให้ได้ว่าน้ำเข้าไปปนกับน้ำมันได้อย่างไรดร.หิมาลัยผิวพันธ์หรือเศรษฐีกล่าวว่าสำหรับประเด็นเรื่องน้ำเป็นจำนวนมากที่เข้าไปปะปนกับน้ำมันนั้นทางพนักงานสอบสวนรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองปรือจะต้องเร่งหาคำตอบมาให้ได้ถามว่าทำไมต้องทำอย่างนี้ก็เพื่อต้องการให้ผู้ประกอบการรู้ว่าการกระทำแบบนี้มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับรัฐบาลชุดนี้และท่านพีรพันธ์ก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ดังนั้นเจ้าหน้าที่จะต้องติดตามให้ถึงที่สุดและเราไม่ได้มองว่าเป็นเคสเล็กๆและไม่ได้มองว่าเงินเติมน้ำมันไปไม่กี่บาทใช่ว่าผู้ประกอบการจะชดใช้ให้กับผู้เสียหายแล้วเรื่องก็จบกันไปซึ่งมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่มันจะต้องตอบสังคมให้ได้ว่ามันเกิดจากอะไรเจ้าของปั๊มตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเพื่อที่ต่อไปนั้นจะได้พึงระวังที่ผ่านมาพลังงานจังหวัดและพนักงานสอบสวนได้พยายามอย่างเต็มที่แต่ผู้ตัดสินก็คือท่านผู้พิพากษาโดยท่านจะพิจารณาเองว่าผู้กระทำควรจะได้รับโทษมากน้อยแค่ไหนส่วนกล้องวงจรปิดที่มีก็ไม่รู้เป็นอะไรอยู่ก็เสียหรือว่าเป็นระบบของประเทศไทยเราในเรื่องที่ดีกล้องวงจรปิดจะใช้ได้แต่เมื่อถึงเรื่องที่ไม่ดีกล้องวงจรปิดจะเสียทุกที
ก็ได้ความคืบหน้ามาในระดับหนึ่งนะครับจากการให้การสอบถามนะครับน้องเจ้าของปั๊มกับเจ้าหน้าที่นะครับแต่ว่าตอนนี้ ทางเจ้าของเนี่ยยังไม่มาพบนะครับยัง ทางพนักงานสอบสวนนั้นยังต้องการเอกสารหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นเอกสารที่ว่าวันนั้นเนี่ยใครมาส่งน้ำมันนะครับและจากใครบริษัทไหน เพื่อพนักงานสอบสวนนั้นจะได้ดำเนินการสอบสวนต่อไปนะครับว่าใครเป็นคนขับรถนะครับรถมามีสภาพอย่างไรนะครับน้ำมันมาจากที่ใดนะครับเพื่อได้หาโอกาสว่าน้ำเนี่ยจะมาเพิ่ม ในช่วงไหนนะครับคือต้องหาคำตอบให้ได้นะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้น นะครับเพราะว่าในเรื่องนี้นี่ที่ผมนำเรียนคราวที่แล้วว่า ท่านให้ความสำคัญมากนะครับในระดับบนนั้น ท่านก็พยายามที่จะปรับ ในเรื่องโครงสร้างของราคาน้ำมันนะครับเพื่อให้ประชาชนได้น้ำมันถูกลงและมีราคาเป็นธรรม ครับสิ่งที่ท่านพยายามทำอยู่นั้นหลายสิ่งหลายอย่างนะครับอย่างเช่น ในการปรับในเรื่องภาษีเงินสมทบกองทุน นะครับท่านเสนอลดภาษี สำหรับน้ำมันไปนะครับซึ่งพลังงานไม่ได้ควบคุมเป็นเรื่องที่เสนอไปที่คลังแล้วว่ายังไม่ได้รับการสนองตอบนั้นเป็นเรื่องที่ต้องประสานงานต่อไปนะครับเสนอการตั้งยุทธศาสตร์น้ำมันแห่งชาติสำรองน้ำมันแห่งชาตินะครับ เพื่อที่จะมีน้ำมันสำรองของประเทศนะครับแล้วก็ สามารถที่จะใช้น้ำมันนั้นเพื่อพยุงราคาน้ำมันต่อไป นะครับในการที่เสนอที่การจะชักชวนต่างชาติมาตั้งโรงกลั่นเพื่อส่งออก นะครับมีความคิดในการเก็บภาษี นะครับเป็นน้ำมันเพื่อคลังสำรองนะครับเป็นน้ำมันของประเทศ นะครับเพื่อใช้ในยามวิกฤตอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นระดับนโยบายที่ท่านพยายามแก้ไขนะครับซึ่งวันนี้ที่ผมบอกว่าท่านได้ทำแก้ไขในเรื่องของประกาศให้มีแจ้งกองทุนแล้วนะครับซึ่งความคิดท่านบอกตลอดเวลาว่า อย่างเช่นมาม่าปลากระป๋องหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยอาหารทั่วไปเนี่ยจะมีการควบคุมราคาเลย นะครับผู้ผลิตนั้นต้องแจ้งต้นทุนเลย น้ำมันเนี่ย เป็นสิ่งที่ประชาชนทุกคนได้ใช้และเป็นพื้นฐานของเศรษฐกิจประเทศเนี่ย ทำไมไม่มีการแจ้งต้นทุน นะครับ ท่านมีความคิดว่าถ้าเราจะลดภาษีลดอะไรก็ตามหรือปรับโครงสร้างอะไรก็ตามถ้าน้ำมันนั้นถูกลงนั้น นะครับเราอาจจะเสียส่วนต่างตรงนี้บ้างแต่ว่า เมื่อน้ำมันถูกลงนั้นพื้นฐานหลายสิ่งหลายอย่างนั้นก็จะถูกลง ทำให้ประชาชนได้ใช้ของถูกลงเศรษฐกิจเดินหน้าไปได้เราจะกัดเก็บภาษีเพิ่มเติมมาได้จากด้านอื่นก็จะช่วยกันได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่นโยบายที่ท่านทำในระดับนโยบายซึ่งท่านก็พยายามทำงานทุกวันนะครับสำหรับพวกเราประชาชนทุกคนนะครับในส่วนตรงนี้ก็ต้องช่วยกันป้องกันนะพลังงานจังหวัดนะครับต้องช่วยป้องกันนะครับในเรื่องนี้พนักงานสอบสวนต้องหาคำตอบให้ได้ ทำไมต้องทำอย่างนี้ครับผู้ประกอบการจะได้รู้ว่าการกระทำลักษณะนี้เป็นเรื่องใหญ่ สำหรับรัฐบาลนี้ นะครับสำหรับรัฐมนตรี สำหรับท่านพีรพันธ์นั้นเรื่องอย่างนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับท่านต้องตามท่านจะตามให้ถึงที่สุดไม่ได้มองว่าเป็นเคสเล็กๆนะครับเงินไม่กี่บาท ผู้เสียหายรับการชดใช้แล้วจะหายกันไปไม่ใช่นะครับมันต้องตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับเพื่อที่ต่อไปนั้นจะได้พึงระวังนะครับแล้ว พนักงานสอบสวนทำเต็มที่พนักงานจังหวัดเราทำเต็มที่ ว่าไปตามกระบวนการกฎหมายผู้ตัดสินก็คือท่านผู้พิพากษาท่านจะพิจารณาเอง นะครับว่าคุณสมควรได้รับโทษแค่ไหน นะครับ กล้องวงจรปิดนั้นเท่าที่ถามพนักงานสอบสวนนั้น ก็คือกล้องวงจรปิดทั่วไปครับจะดีเฉพาะวันที่ไม่มีเรื่อง พอวันมีเรื่องก็จะเสีย มันก็เป็นไม่รู้เป็นรูปแบบกล้องวงจรปิด ของประเทศเราหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้
ครับความ
อย่างเงี้ยแต่อย่างเนี้ยเรามีที่มาที่ไปเราสั่งมาจากทางที่ไหนยังไงเราต้องการรถคันนั้นน่ะบริษัทอะไรมาส่งเราเพราะนั้นเราจะได้ข้อมูลว่าน้ำมันมันมาจากไหน แต่ถ้าเกิดว่า เราไปตรวจกล้องวงจรปิดก็คือว่า ไปสั่งรถจากยี่ห้อยี่ปั๊วที่ไหนมาก็รู้ไม่มีที่มาที่ไปอันเนี้ยเราจะต้องมาไล่กล้องว่า รถน้ำมันมาอย่างไง ประมาณนี้